สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับวันนี้ผมมีพันธุ์ทุเรียนเจริญลับแลตรงหน้านี้นะครับ แล้วก็สองลูกนี้ครับ เพชรนภานะครับเพชรนภาจากสวนสุปันนะครับใครอยากได้ต้นพันธุ์ผมมีนะครับ หมอนทองและก็จันทบุรีสามนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามากันนิดนึงนะครับระหว่างรีวิวลูกทุเรียนในวันนี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวดูเพชรนภาของปีนี้นะครับลูกกลมนะครับ
ชมดู
ปีที่แล้วจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับปีนี้ก็จะลูกประมาณนี้แหละนะได้มารีวิวให้กับเพื่อนสมาชิกได้ เห็นเนื้อกันครับเห็นเนื้อกัน ทรงปีนี้ทรงกลมมากเลยนะครับ จริงๆลูกใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้เป็นลูก
อ่า อ่า
กลางๆเล็กๆนะครับ
อืม
นี่นะครับ
เปิดปุ๊บมันเข้าปั๊บเลยนะ
นี่ นะครับ แล้วก็อันนี้ครับจากสวนคาถา สวนคาถาครับ
กะทิแม่เราเรียนแล้ว
นี่ครับ เจริญลับแลเจริญลับแลครับลูกนี้ ไว้จนเหลืองแล้วจะเขียวนะครับเขาบอกว่าเจริญลับแลนี่ไว้เปลือกเหลืองๆอร่อยนัก
อืม
อ่าผมก็เลยเอาไปแช่เย็นได้หน่อยหนึ่งให้มันเย็นอีกนิดนึงนะครับให้มันเย็นนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมอนทอง หมอนทองคลาสสิกนะครับหมอนทองคลาสสิก แล้วก็ลูกนี้ครับปัดตัวไปหน่อยหนึ่งเอาไว้ตั้งไม่ใช่หรอก <laughs> นี่ครับ จันทบุรีสามนะครับจันสามลูกนี้นะ test เนื้อไปหน่อยนี่เป็นลูกที่เรา test เนื้อนะครับ มา ลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อยครับ
สวัสดีครับผมลุงหมูครับอ่ะเรามารีวิวกันต่อเลยครับอีกหนึ่ง วัน
อ่า
มีหมอนมีจันสามมีเจริญลับแล
นะครับแล้วก็เพชรนภา
เพชรนภาจากของสุปันนะครับ
ครับ อ่าโอเค เราเริ่มที่เจริญลับแลก่อนจากสวนคาถาครับ นี่ครับ เจริญลับแลลูกนี้จะเป็นไงบ้าง จริงๆมาหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่รีวิวนะครับแต่ก็รอ รอสุกรอเปลือกเหลืองเลยนะครับจะได้เทกันเปลือกเหลืองๆอย่างนี้นะครับก็บอกเปลือกเหลืองอร่อยมาก ขอลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้สีเนียนเนาะสีนวลนะ
สวยเนื้อเนื้อสวยครับ เนื้อเหลืองเข้มมาก
เออสีโอ้เนื้อดีเนื้อดีเนื้อดีแล้วร่อนดีด้วย
เนื้อมัน ฉีกดังกรอบเลยครับ
อ่า กินสไตล์แล้วก็กินจนแบบ จนสุกอะนะครับอันนี้ทั้งจริงถ้าไปตัดไปกินก่อนหน้านี้มันก็จะไม่ได้เต็มที่ เจริญลับแลนะครับก็เลยรอจนไว้จนเปลือกมันเหลืองๆอ่ะเขาบอกว่าเปลือกเหลืองๆนี่อร่อยอร่อยดี
ยิ่งเหลืองยิ่งอร่อย
อ่า เนี่ยจนจากจากเขียวกลายเป็นออกเหลืองเลยสีสวยเลย
อืม
เปลือกสีเปลือกเหลืองก็น่าทานขึ้นเยอะเลย
อ่า
อ่าต่อไปครับเพชรนภาจากสวนสุปันสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้นะครับ
อืม
ได้ไหมลูกนี้เนี่ย
ได้ได้ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็สุก
สุกสองลูกไหม
สุกสองลูกละ
อ่าลูกไหนมาก่อนเลยครับ
ไปดูลูกไหนมันลอยมันลอยกับลอยช้ำเอาลูกช้ำก่อนลูกนี้ลูกนี้ลอยกระแทกช้ำ
อ่า อ่าลูกนี้มา แกะลูกนี้กันก่อนนะครับ เพชรนภา เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายสายพันธุ์นะครับใครที่อยากได้พันธุ์เพชรนภาสอบถามได้ครับต้นละแปดร้อยบาท พันธุ์ใหม่ นะครับ แล้วก็มีคนสนใจปลูกกันเยอะพอสมควรนะครับช่วงนี้แล้วก็ ลูกนี้สวนสุปันครับคุณกุ๊กกับคุณฟ้าเอามาให้เราเมื่อวานนะครับ ดูซิโอ้ออกส้มนี่แกนส้มมาเลยนี่ โอ้กลิ่นหอมหึงเรียกว่าหอมแบบ หอมเลยอ่ะ
สองคู่
อืมหอม นี่ครับเพชรนภา เบื้องต้นนะออกส้มๆนะเห็นไหมสังเกตว่านี่ขาวๆนะ
อืม
อันนี้แกนเขาส้มๆนะครับแกนเขาส้มๆเดี๋ยวลองดูซิ เนื้อก็น่าจะออกอมส้มๆไหมเนี่ย
เปลือกบางดีกัน
โอ้โหเปลือกบางด้วยนะ
เปลือกบางแจ๊บเลย
ดูสีดิโอ
โอ้เนื้อเนื้อสดสด้สีส้มเลยสีส้มเลย
เพชรนภาสีสวยมาก สีสวยมากสีสวยมาก
สีส้มเลย
ออกสีส้มออกสีส้ม
เหลืองส้มเหลืองส้ม
จริงๆมีแบ่งขายด้วยนะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของบ้างนะได้มาแล้วก็ขายไปบ้างแล้วนะครับกับเพชรนภากิโลละหกร้อยห้าสิบบาทเมื่อคืนนะครับ แต่อันนี้คือวันศุกร์แล้วล่ะเราก็กินรีวิวให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูกัน โอ้หอมจังเลยทุเรียนวันนี้
เปลือกบางจริงๆเนาะมีจะเนื้อ
กลิ่นหอมหอมเปิดบานเป็นกระดาษเลยนะ
มีจะเนื้อจริงๆ
อืมเปิดบานเป็นกระดาษเลย
อืมเนื้อ ส้มจริงๆเนี่ย
โอ้โหดูสีดิอืมเพชรนภานี่แน่จริงนะ
เหลือง
คราวคราวนั้นก่อนหน้านั้นเราก็กินไปแล้วนะครับคุณลุงหมูวันที่ลุงหมูไปที่สวนสุปันกับ ไปกับผู้ว่า
เออ
เออแล้วก็ได้คนละลูกคนละคนละลูกไปที่แล้ว
อืม
ปีนี้อีกปีหนึ่ง น่าทาน น่าทานมากสีดิ โอ้โห เจริญลับแล
ก็จะผ่า
เพชรนภา
สีนี่นี่ส้มอันนี้เหลือง
อ่าให้ดูสีสีอันนี้สีจะเข้มกว่าแต่อันนี้สีเข้มแล้วนะ
อืม
มันสีเข้มทั้งคู่แหละแต่อันนี้มันสีเอาอมส้มไงอันนี้อมเหลืองเข้ม ต่อไปครับ
ขั้นสาม
จันทบุรีสาม จันทบุรีสามลูกนี้จะเป็นไงบ้างนะ
ก็ขอสุกยัง อ๋อโอเค
อ่าได้ละ จันทร์สามครับลูกนี้ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับก็เป็นไปได้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันนิดนึงนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ ชอบทุเรียนหรือว่าไม่รู้จักก็ได้ดูกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็จะมี พันธุ์หากินยากอย่างเจริญเจริญลับแลแล้วก็เพชรนภานะครับ
ท่านหาหาทานได้มาก
เออหาทานยากหาทานได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าอย่างเจริญลับแลก็นี่มาจากต้นแม่ original เพชรนภานี่ก็มาจากต้นแม่ original นะครับเนี่ยมาจากต้นเจ้าแม่แม่พันธุ์แม่แม่พันธุ์อันนี้สุกหล่นเนาะ
นี่หล่นสุกหล่น อืม
เพชรนภาสุกหล่นนะโอเค จันสามลูกนี้ครับอ่า อ่าสีก็ดีสีดี อ่ะมาอ่ะปูเดียวเนาะ
สองภูผ่านกลับไปสองภูแล้ว
เอาพูอ่ะ
สองภู
นี่ออกอมส้มๆหน่อยนิดนะครับอมส้มๆนิดๆมันเป็นทุเรียนสุกตัดอะเนาะแต่ถ้ามันแก่จัดกว่านี้มันจะออกส้มๆหน่อยๆนะครับอันนี้มัน ออกแล้วเริ่มออกนิดหน่อยละ อันนี้เป็นสุกตัดไงสุกตัดก็ประมาณนึงรอสุกแต่ถ้าได้กินสุกในปิงเนี่ยโอ้โหนี่สีก็จะเข้มกว่านี้เยอะนะครับ น่า
ครับ
จันสาม ต่อไปหมอนทองหมอนทองน่าจะสีเบาสุดแล้วล่ะดูดูทรงละผมขอยื่นนะครับขออนุญาตยืนนะครับเพื่อสมาชิกให้ดูกันกว้างๆอย่างนี้นะครับตรงหน้ากล้องเพื่อสมาชิกนะครับนี่ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง นะครับโอเค ตรงนี้ครับ เพชรนภา เจริญลับแล จันสามและก็หมอนทอง โอ้หมอนทองไม่ธรรมดาสีแข่งได้เลยเนี่ย
อืม
สีแข่งได้เลยสีก็แข่งได้เลยสีหมอนอ่ะ สีเหลืองเหลืองนวลนวลเนียนๆอยู่แล้วนะครับ หมอนทอง หมอนทองครับ ใครอยากทานหมอนทองรอได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆค่ำๆหัวค่ำเนี่ยเย็นๆประมาณหกโมงก็จะเริ่มไลฟ์สดขายลูกทุเรียนกันแล้วนะครับ นี่ครับหมอนทองต้องบอกว่าหมอนทองที่สวนแหละนะครับที่เราเปิดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกแหละกระทรงนี้แหละ
ตัวเราเองครับ
ทรงนี้แหละนะครับอ่ะ โอเคแค่นั้นนะครับโอ้โหให้ดูให้ดูให้ดูหลังใบหลังไม้ นี่นะครับนี่นี่ เต็มเลยลูกเต็มเลยทีมงานผมนั่งกันอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามีไลฟ์สดนะครับเรามีไลฟ์สด ลุงหมูมีอะไรคุยกับเพื่อนสมาชิกหน่อยไหม
ก็ถ้าสนใจนะฮะอยากได้
เป็นนภามีพันละ
อ่าถ้าเพชรนภาเรามีมีต้นพันธุ์จำหน่ายแล้วครับ
อ่ามาให้เมื่อวานละส่ง
อ่านะรับรองฮะเดี๋ยวนี้เขาหน้าขุดหล่นนะแห้งมากนะขุดหล่นนี่ก็แห้งดีจริงๆเพชรนภานี่คุณภาพแน่นอนเลยนะ
อ่า
แล้วก็จะเป็นเป็นรับแบรนด์ไม่ต้องพูดถึงแล้วไปหาที่ที่สวนคาถาก็ได้
อันนี้เจริญลับแล อืม
แล้วก็อ่าจากการสามนี่ต้นพันธุ์เราก็มีจำหน่ายเยอะแยะนะฮะแล้วก็จะหมอนนี่ของผัวเราเนี่ยมันอ๋อมีมีเกือบมีหลายแสนต้นครับ
อ่า หมอนทอง มีหลายแสน
อ่ามาได้เลย
มาได้เลยอ่ะเราเริ่มเลย
ครับ
เราต้องเริ่มที่ เอ่อ เจริญลับแลก่อนไหม
เดี๋ยวเลยรับแรง
เจริญลับแลก่อน
เอาภูเล็กๆนะครับ ภูใหญ่เอาภูใหญ่
เจริญลับแล
เนื้อเนาะ
นะดีนะดี
โอ้เนื้อเป็นกี่กี่กันโอ้โห
โอ้ด้านนอกมีชั้นฟิล์มหน่อยๆ
ภูนี้ ภูนี้มีกี่เม็ดเนี่ยห้าเม็ดเลยภูเดียว
อ๋อเนื้อก็เป็นสไตล์กรีบๆนะเนื้อเป็นสไตล์กรีบ
ห้าเม็ด
ครับ
โอ้เนื้อแห้งอยู่มาก
เนื้อแห้งดี
เออ
เออร่อนดีเนาะ
เออเนื้อดี
เจริญลับแลนี่เนื้อดีตลอดนะครับ ใครอยากจะกินกล้องไปที่สวนคาถาเท่านั้นนะครับสวนคาถาเท่านั้น นะครับ เนื้อร่อนดีมากเลย
มันดีมากเนื้อแบล
อือหือ
นี่ครับเนื้อนะ ผมหมูแหวก
เหนียวเหมือนกินหมากฝรั่งอ่ะ
อ่าเนี่ยหมูแหวกก็ดูแล้วเอาเม็ดออก
เหนียวเหมือนกินหมากฝรั่งอ่ะเพื่อนจะมาเถอะอืม เอาเลย โหเหนียวเหนียวจริง
อืม
เพื่อนสมาชิกเคยเคี้ยวหมากฝรั่งไหม
อร่อยมาก โอ้โหเหนียวมากเนื้อมัน
เคยเคี้ยวหมากฝรั่งไหมเหนียวแบบเพื่อนสมาชิกเคี้ยวหมากฝรั่งเลยอ่ะ
เหนียวมากครับเนื้อตัด เราเลยเหนียวจริง
เหนียวเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะเหนียวเหนียวงั้นเลย
เหนียวนะความหวานดีครับ
เหนียวแบบเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะ
เนื้อละเอียด
ให้ให้ใครสไตล์แบบนั้นเลย
เนื้อละเอียดมาก อืม อร่อยมากครับเจริญลับแลเนี่ย
เหนียว
อืม
feeling การเคี้ยวเหมือนเพื่อนสมาชิกกำลังเคี้ยวหมากฝรั่ง
อืมเหนียวนบเลยครับ
เหนียวหนึบความหวานกำลังดี
อืม หวานกลมกล่อมจริงๆ อืม อืม
น่าทานอร่อย
โอ้ย
เหนียวไหม
อืมเหนียวจริง
เหนียวติดเหนียวเหนียวติดคอ
โคตรเหนียวเลย เหนียวมาก
เหนียวมาก เหนียวเนิบๆนะไม่ใช่เหนียวมันยืดๆนะเหนียวเนิบๆเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
อืม เหนียวนึบเลย
อารมณ์เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
อืมหวานกลมกล่อมนี่ก็ อ่ะไปจานสาม
หอมกำลังดี
อืม
หอมกำลังดี อืม
มีกลิ่นหอมหน่อยๆ
อร่อยอ่ะ
อืม
เลยรับแรอร่อยจริง
นะไหวนะ
เหนียวอ่ะเดี๋ยวดูจานสามตรงนี้บ้างครับ
แกะให้เลยเนื้อร่อนดีมากครับแกะเม็ดออกได้เลย
อ่าจานสามนะครับ
แกะเม็ดออกเลยเอาไปเลยทั้งชิ้นทั้งทั้งภูเลย
นี่นะครับจานสามเป็นร่อนนะร่อนนี้นะสำหรับลูกนี้นะ
ดูครับอืม นี่ครับ อันดีมาก
อืมเนียนครีมละเอียดมาก
เนี่ยดูเนื้อไหมแกะง่ายครับ เม็ดออกง่ายมากเนี่ย
เนียนครีมละเอียดมากเนียนครีมละเอียดมากละมุนด้วย
โอ้ดูเนื้อครับ นี่ดูเนื้อ
ละมุนต้องกินเลยละมุนจริง
เนี่ยอืม อืม อืม มีชั้นฟิล์มติดติดตรงตรงตรงติดเม็ดหน่อย
อ่าด้านชั้นฟิล์มด้านใน
อืม
เค็มเนียนครีมละเอียด
อืมอันนี้มันหวาน
เนียนละมุน
อันนี้มันมันมันออกหวานแหลมแหลมเนาะหวานสว่างสว่าง
อ๋อแหลมๆใช่
อืมมันหวานแบบ
เป็นครีม
อันนี้หวานหวานหนึบ
อันนี้อันนี้หนึบอันนี้เหนียวหนึบหนับเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
เนี่ย เหนียวหนึบหนับหนาหนึบนะมันจะออกข้นๆนี่หวานอันนี้หวานสว่างสว่าง
เห็นว่าจะ มาสว่างอันนี้คือเจริญลับแลครับเพื่อจะไม่ถามพันธุ์อะไร
แต่อร่อยนะ เนี่ยมี มีฟิล์มติดที่เม็ดให้แล้วให้ได้ได้กรุบกรุบนิดนิด
อ่าสำหรับต้นลูกนี้นะ
อร่อยมากเป็นสามเนี่ยอือ
สามรอยเนียนเนียนเนียนโอ้กินดีมากด้วยผมผมขาวเคี้ยวอย่างนี้เลย
อือ เนี่ยครับ อืม
วันนี้มีไลฟ์ครับมีไลฟ์ขายลูกทุเรียนครับวันนี้มีไลฟ์
อือ อร่อยจริงครับเป็นสาม สุดยอดครับ
อันนี้มันตัดนะเพื่อนมาเถอะ
อืม
ถ้ามันส่งในปิงหรือว่า มันแก่จัดกว่านี้มันจะออกเข้มหมดสีเนื้อจะเข้มกว่านี้แค่นี้ก็โหแค่นี้ก็เนียนเนียน
แต่นี้มันก็โหดแล้วกันครับ
อืม
อืม อ่ะ ต่อไปก็ จะเร็วไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกอีกครั้ง
อืม
เจริญลับแลเหนียวดึบหนับเหมือนอารมณ์เหมือนกินหมากฝรั่ง
เหนียวมากเหนียวมาก
เออกินอร่อยด้วย
เหนียวแล้วอร่อย
ตอนสามเนียนครีม
เหนียวครีม
เนียนครีมมีความเข้ม
อืม
นะครับต่อไปกินหมอนก่อนเลยเพราะเดี๋ยวจะลูกนี้มันสุกหล่นไง
อืม
เป็นนภาลูกสุดท้ายอ่ะ อันนี้หมอนทอง
เหมือนที่สวนนะครับที่เราจำหน่ายอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย
อ่าเนี่ยที่ขายเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกซี
ที่เราที่เราขายอยู่ทุกวันเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอฟก็เจอกันเนี่ย
หมดแล้วนะครับตัดหมดไป
มีมาเลยครับเนี่ย
สามตีตัดตัดตัดชุดละตัดเออแปลงที่บ้านแล้วหมดแล้วฮะสองตอนมาสองแปลงนี่เป็นแปลงที่สาม
ตัดอีกแปลงละ อ่าแปลงแปลงใหม่แล้ว
แต่ก็รุ่นเดียวกันนะมันเป็นเรื่องแต่
อือหือ
รับรองว่าอร่อย
เนี่ย
นะ เนื้อมัน
เนี่ยเนื้อดี
หมอนในความหวานสูงมากสูงมากแล้วความหวาน
ดูดูดิ ใครอยากซี เอฟ หมอนทองเนื้อนี้
หมอนหมอนในความหวานสูงมากนะ
รอได้เลย ดูดู
เปอร์เซ็นต์มันได้ไง
เนี่ยเนี่ย
ความหวานสูงมาก
หมอนทองผมผมผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องกินอยู่แล้วหมอนทองแต่นี่คือหมอนทองที่แบบแหมไม่ป้ายยา
หวานหวาน
ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะสุกธรรมชาติ
สุกธรรมชาติ
กินติ่งมันให้ดูหน่อยสิ
สามคืนนะครับเนี่ยสุก ตัวนี้ไม่ได้ปลายยาสุกธรรมชาติ
โคตรฟินเลยอ่ะ
อร่อยมาก
หมอนทองถ้าแบบ หวานเนียนมากครับแล้วก็แน่นอนเม็ดลีบเม็ดตายเยอะ
มีแต่เนื้อ
อืม
แบบไม่แค่นี้
อืม ดูเม็ดดูเม็ด หมอนทองกินดีมากนะครับใครสนใจรอ ซี เอฟ เลยเดี๋ยวให้ดู
ต่อนะครับมาแล้วฮะวันนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยกไปดูมาให้ดูเตรียมของไว้แล้วนี่นี่
ตันกว่าครับ
นี่
สองตันน่ะ
นี่คือหมอนทองที่เราจะไว้ไลฟ์สด หลังจากนี้นะครับ รอติดตามได้เลย ผมเตรียมให้เพื่อนสมาชิกแล้วนี่คือที่เราตัดมา วันนี้นะครับตัดมาวันนี้ ไอของเมื่อคืนไลฟ์ขายหมดแล้วอันนี้คือของวันนี้ ใครสนใจ ได้เลยนะครับมีคนถามว่าไลฟ์ไหมไลฟ์ครับนี่เตรียมมาแล้ว
ขายครับ
ห้องไลฟ์เราห้องไลฟ์เรา
รับรองว่าเนื้อเราสุดยอด
นี่ตัวไลฟ์อยู่นี่ครับนี่ของเตรียมไว้แล้ว มาครับ เอาหมอนเหรอ
ไปกินหมอนอ่าง
หมอนหามอันนี้หามใช่ไหม
อืมนะฮะ
โอ้นี่ผมชอบเนื้อนี้มากเลยหมอน หมูแกะก่อนนะ
นี่ก่อนห้า
ผมเป็นเพื่อนสมาชิกดูเนื้อก่อนที่ ลูกนี้มันสุกนะเพื่อนสมาชิกมันเป็นรุ่นที่ตัดเอ่อตัดมาเนี่ยแล้ว อันนี้รุ่นมันสุกอันนี้ขายไม่ได้
โอ้ยแข็งอยู่เลย
อันนี้ขายไม่ได้ เลยเอามากินให้เพื่อนสมาชิกดูก่อนว่าเป็นยังไง
พอมันจะจะถึงคนกินมันมันของคืนสามคืนยังงอมไปแต่งอมก็แห้งอย่างนี้ฮะเนื้อเป็นเนื้อนี้แหละแต่มันก็
อือหือ อือหือนั่นดีอ่ะ อือหือ
ทีนี้ก็กรอบอยู่เลยแข็งอร่อยอย่างเนี้ยสายสายกรอบนอกนุ่มในนะ
ดูเม็ดดูเม็ด
อืม
ผมว่าคืนนี้ใครกินหมอนเซตนี้หลงไหลแน่นอนอร่อยจัดอร่อยจัด
ของไหลแน่นอนต้มมาอร่อยมาก
มา ไฮไลท์ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายสายพันธุ์
อืม
และเราได้กินอีกครั้งหนึ่งหลังจากปีที่แล้วที่กินไปแล้ว
นี่หล่นนะเขาหล่นมันฮะเขาหล่นเอามาให้นะหล่น
ชุดแรก หล่นหล่นหล่น เขาบอกว่าปีนี้ลูกเล็กหน่อยนะปีก่อนนั้นก่อนหน้านี้ลูกมันใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวคนละเม็ดเลยครับขอเป็นคนละเม็ดเลย
อืม ผมไม่เลยนะ ดูรสชาติดูดูดูมันหล่นนะ เพชรพานดูดูดู
เหนียวนะ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูขอตัดนี้นะให้ดูว่าเหนียวอันนี้สุกหล่นนะเพื่อนสมาชิกสุกหล่นนะ
อืม อืม
อือหือโคตรเข้มเลยเหนียว
อืมหวานจัดเลย นี่หวาน นี่หวานเข้มข้นนะ
เหนียวข้นมากเหนียวข้นมาก
นี่หวานจัดทั้งหมดเลย หวานดุเลย
อืม หวานหวานหวานวันต้นเนี่ยหวานกับเพื่อนเลย
อืม
หวานข้นข้น ข้นข้นหนักๆไปทางแบบอารมณ์แบบกินน้ำตาลปี๊บอ่ะ
อืมอืมหวานจัดอันนี้เข้มข้นเลยหวาน
อืม อือหือ
อืม
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
เป็นครีมดีมาก
อร่อยดี
ครีมหนึบเลย
ผมพูดเลยสไตล์นี้ต่างชาติชอบนักแล
อืม
เหนียวข้นมาก
อืมอืม
เหนียวข้นมาก คุณณโอ๊ตวันนี้เรามีเพชรนภาครับที่เรากินอยู่นี่นะครับแล้วก็มีเจริญลับแล
หล่น อร่อยมากครับ
มีจันสามแล้วก็หมอนทอง
หวาน อันนี้หวานดุดันมาก
หวานหวานเข้ม หวานเข้มนี่ดู ลูกนี้เป็นลูกลูกเล็กนะจริงๆที่กินปีที่แล้วลูกใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ
อืม
อือหือ ว่าเรื่องรสชาติไม่พูดถึงเลย
อืม
เนียนละมุนมากเนียนเหนียว เหนียวยืดยืดอ่ะ
อืม
ข้นๆ อือหือ
นี่เม็ดเพาะได้เนาะเพชรพาเนี่ยเขาเม็ดค่อนข้างกลมดิ้นเป็นโอ้โห
สำหรับลูกนี้นะ
รสรสชาติเนี้ย
แต่ปีที่แล้วเม็ดไม่ได้โตอย่างนี้นะ
ใช่
ปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้โตอย่างนี้นะปีนี้ปีนี้ก็เม็ดโตเป็นเป็นเพราะลูกนี้แหละเป็นเพราะลูกนี้แหละ
อืม
เอาที่รสชาติมันก่อน
รสชาติดีมากครับ
อืมไม่ใช่ดีมากเดียวนะดีจัดเลยรสชาติดีจัด
โอ้ยหวานจัด หวานจับเลย
เดี๋ยวผมเก็บเองไม่ต้องกลัว
สุกหล่นเนื้อไม่เละ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยต้องลุงหมูกับผมนั่นแหละ
อืม
เพราะ
สุกหล่นเนื้อไม่เละอาจใช้ได้แล้วเนี่ย
อ่าคนละเม็ดคนละเม็ดดูดูยืดดูยืดโอ้ดูยืดยืด
อ่าไปเลย อืมทานเพลินเลยครับ
อันนี้ โอ้ดูจี๊ดจริง
ความหวานสูงมาก ใครชอบหวานจะจัดกันเพชรนภาเนี่ยครับโอ้หวานมาก
หวานครีมแน่น
อืม
หวานครีมแน่น โอ้โหกินแล้ว
อืม
feeling feeling แบบโอ้โหแบบแบบ โอ้อยากวิญญาณออกจากร่างเลย เข้มข้นมากเนียนเข้มๆแบบ ติดเพดานปากเลยอ่ะเหนียวเหนียวงั้นเลยเหนียวข้นๆเหนียวเนื้อเนื้อลมเนื้อข้นๆ
อืม
อื้อหือ อื้อหือ
อร่อยครับอร่อยมาก
แกะไหมครับลุงหมูแกะเลยแกะเลยครับ
ผมชอบอืม ไงเหรอ
เอาอีกอร่อยอย่างนี้เอาอีก
หวานจัดเหลือเกินแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนะ
มีอีกลูกนึงด้วยนะ
อืม
ให้เพื่อนสมาชิกดูกันกับพันธุ์ เพชรนภาขึ้นทะเบียนแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะขึ้นคุณคุณฟ้าคุณกุ๊กน่าจะขึ้นทะเบียนสายพันธุ์แล้วนะครับ
โอ้โหดูฮะสุกหล่นเนื้อแห้งเนื้อเนื้อยังอย่างนี้เลยครับ
โอ้ โหดูดิดูดิ
เนี่ยทุเรียนหล่นนะฮะไม่ใช่
ทุเรียนหล่นใช่เพื่อนสมาชิก
ไม่ใช่ทุเรียนตัดนะ เนี่ย
นี่คือทุเรียนหล่นนะ
นะ
บอกเลยเลยไม่เป็นปลาร้าเอางี้
ไม่เป็นปลาร้าไม่มีขมไม่มีขื่น
ไม่ขมไม่ขืนไม่ปลาร้ามีแต่ความข้นๆอย่างเดียว
หวานจัดมาก หวานเข้มข้นมาก
อือหือ อือ กินแล้วอารมณ์ดีเลยอ่ะดูดิใช่ไหมครับหมู
อืม พอละใส่เม็ดนะ
หลายเม็ดแล้วแต่มันอร่อยจัดนะ
อืม ทานเชิญชวนทานดีด้วยนะ
อือหือ อือหือ อร่อย
ไม่เลยครับ อืม
ผมเก็บให้นี่ในส้มๆอย่างนี้ เนื้อส้มๆนะอันนี้หล่นนะเพื่อนสมาชิก เหนียวมากเลยดูขออนุญาตเสียมารยาทนะเดี๋ยวให้ดูมันเหนียวอย่างนี้เลย
ไปทานไปนะ นี่นี่ ทานหวานจัดนะทานเจริญลับแลมั้งหวานหวานกลมกล่อมมั้ง
โอ้โห
นี่หวานจัด
ข้นมากเลย
อืม อืมอืม
อื้อหือ
แต่นี่มันเหนียวโคตรเหนียวอ่ะ
เจริญลับแลนี่เหมือนเหนียวเหมือนเคี้ยวแบบฝรั่งเลยอ่ะ
เหนียวมาก อืมเหนียวจริง ความหวานเขากลมกล่อมนะเขาไม่ได้หวานอ่อมหวานน้อยนะเขาหวานกำลังดีนะครับ อืมมันเหนียวจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวลองติ่งนี้ซิดิเจริญลับแล
เป็นเนื้อ
ดูนะ
อืม
ดูดิดูดิดูความเหนียวนุ่มหนับของเขา อารมณ์ feeling เหมือน เค้กหมากฝรั่ง
อืม
อื้อหือ เหนียวหนึบมากอ่ะเหนียวหนึบมากแบบเหนียวทุเรียนแบบไม่ได้เหนียวอย่างนั้นนะ
อืม
เหนียวแบบเหนียวหนึบหนับเหนียวหนึบหนับเหนียวหนึบหนับอ่ะ อื้อหือมีความมันด้วยมีความมัน
ทานไปเรื่อยๆนะ ทานไปเรื่อย
อื้อหือ
ๆหวานมันเล่นกันตามอ่ะ อืมนะ อร่อยอย่างมาทาน
จันสามได้เนียน
อืม
ให้ดูอ่ะใครอยากใครอยากจะกินเจริญลับแลเอาเบอร์ไป
อืมจากคาถาของหลานแหละ
ที่เบอร์เขาครับ
มาลองก่อน
ไปซื้อที่ไหนไม่มีหรอกคุณอยากจะกินคุณต้องที่ที่เดียว
เนิบหนับเนิบหนับนะ
เพราะเป็นพันธุ์ของสวนคาถาเขานะครับ
ไม่ที่อื่นไม่มีนะครับมีที่เดียว
เอออยากจะได้ต้นพันธุ์หรืออยากจะไปกินที่ไหนไม่มี ต้นพันธุ์ก็ไม่ได้ขยายไปด้วยที่นี่ที่เดียวเท่านั้น สั่งเอาเองเจริญลับแลนี่ดูนี่ให้ดูติ๊กเกอร์
อืม
เจริญลับแล
จันสามหวาน
หนึบ ชั้นสามก็เนียนละมุน
อืม
นี่ชั้นสามแต่ลูกนี้
ไม่มีผิดหวังไม่มีผิดหวังสักตัวเลยสักสักสักสายพันธุ์เลย
อื้อหือละมุนเนียนมาก
หมอนก็ปึดเลย สุดยอด
เนียนหนึบหนึบ
โอ้ไม่เป็นกองแล้วของคนเรา
อื้อหือ
พอแล้ว
เหลือ เหลือหมอนไง
อ้าวหมอนไม่กินแป้งจะกินอีกเด้อ โอ้ยหมอนเนี่ย หมอนมีแต่เนื้อ
อันนี้ด้วย นวลทองจันทร์ที่เราจะขายคืนนี้
อ๋อ
อ้าว
มีนวลเนี่ย
กินนี่โชว์เลยเดี๋ยววันนี้มีนวลขายด้วยนี่มาแล้ว
นี่มีนวลมีหลินนี่เนื้อ
มันเป็นหมอนมั่งหมอนมั่ง
อ้าวหลินหลินเนื้อคืนนี้ครับเทสเนื้อให้ดูนี่
นวลหลิน
อันนี้นวลทองจานเนื้อนะครับที่เราจะขายค่ำคืนนี้ อันนี้คือหลินที่เทสเนื้อ
มาเทสให้หน่อย
อืม
ว้าว
สวย
ว้าว บอกเลยครับใครเราซี
หมอนหวานจัดมาก
เอฟได้เลยค่ำคืนนี้
นี่แกะเลย
เดี๋ยวดูเลยหมอนหมอนหมอน
ไม่เข้มมาก
หมอนนี่ก็เข้มมากโอ้ย
นี่หน่อยหมอนหมอนที่เราขายอ่ะ
หมอนก็ขายใช่อยากกินให้ดูเลยหมอน
อืม
หมอนโคตรอร่อยอ่ะ
อ่านวลมากนวลมาก
หมอนโคตรอร่อยอ่ะ
นวลมาทีหลังเอ้า
ค่ำคืนนี้มีนวลด้วยเดี๋ยวกินให้ดูในตอนไลฟ์นี่เลย กินดูตอนไลฟ์เลย
นวลทอนจันทร์ราคาก็ไม่ตกแล้วครับ
ไม่ตกมันมีแต่ขึ้นหนึ่งกันนวลอ่ะ
ลงลงเนี่ยรับซื้อแพงมากนะตอนนี้นวล
อืมใช่ครับ แต่ว่าจะลงเลยครับคนกินก็ต้องแย่งกันซื้ออะนวลตอนเนี้ย
เมื่อวานลูกค้าผมมาซื้อต้นไปปลูก
อ่า
เขาเอานวลไปขายลงได้โลสองร้อยยี่สิบ
โอ้นี่นาสวนนะไอ้นาลงนะ
หน้าหน้าลงสองร้อยยี่สิบนะ
นาลงสองร้อย
โอ้ยถ้าเราถูกกว่าอีกอ่ะเรา
สอง
ผม
ขาย
ร้อยยี่สิบนะครับลูกค้าเมื่อวานนะ
เราขายสองร้อยสองร้อยยี่สิบแต่ราคาหน้าลงก็สองร้อยยี่สิบจริงๆแล้วเขาขายอยู่สามร้อย
อ่ะ อ่า
เอบีนะว่าเอ
ห้าสิบอ่าออนไลน์อ่ะ
บีเอ บี เขาได้สองร้อยยี่สิบอ่ะนวล
อ่า
ตลาดออนไลน์อย่างน้อยก็สามร้อยห้าสิบ
ผมบอกแล้วนะว่าในไลฟ์เราขายโคตรถูก ในไลฟ์เราขายโคตรถูกหน้าลงยังสองร้อยอัพ
โอ้ยดูเนื้อ
เห็นดูเนื้อไหมนวลทองจันทร์นะ
ว้า
นี่คือชุดที่เราขายนะ
ว
เนี่ย
จ๊ะ
รอเลยคืนนี้ใครจะได้นวล <laughs> ไป
เห็นไหม
นี่คือลูกที่สุกต้องกินแล้วครับงี้ลุงหมู
เอาไปเลยเนี่ย
กินนี่ครับ
เอาไปเลย
ต้องกินแล้วนี่
เดี๋ยวพ่อเอาเม็ดเอาเม็ดเม็ดเดียว
โอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยคืนนี้ใครจะได้ไป มีมาหน่อยนึงนะนวล กิน
ราคาดีมากครับปีนี้นวล ราคาลงดีมาก
อือหือข้นข้น
ราคาของออกดีมาก
ข้นมาก อือหือ สีสี
แต่เนื้อมันแต่เนื้อมันได้ด้วยเนี่ย
อือหือ
อืม แล้วมัน มันส้มจริงๆนะเหลืองเหลืองขมิ้นนะเหลืองขมิ้น
มันเป็นลูก มันเป็นลูกครึ่งครับหมอนทองพวงมณี
อืม เออก็ใช่เนี่ยดูแต่นิ่ม นี่มันสุกนิ่มแล้ว
อือหือ ข้นมากข้นมาก
นวลเนี่ยมันได้ความข้นความเหนียวอยู่แล้วไง ดูเนี่ย
เอาเลยครับเข้าปากเลย
มันได้พวงมณีมันได้แกสอนพวงมันได้ลูกครึ่งพวงมณีมันเนื้อมาทางพวงมณี อ๋อ
แต่เนื้อหนาวพวงมณี
อือหือ หวานจัดเหลือเกิน
คนเลยอ่ะคนคลักเลย
หนาวได้ชูบอ่ะ
หวานเข้มปึ๊ดเลยครับอือมันตัวเนี้ย โอ้โห
รอเลย
มันจะหวานไปไหนเนี่ย
ไหนนี้ทั้ง
อืม
ไหนนี้ใครพลาดผมไม่รู้แล้ว
นะฮะ ใครพลาดนวลนะแล้วคงจะเสียดายนะนวลทองจันทร์
อืม
แล้วจะเสียใจ
ราคา ราคาส่งออกดีมากนะครับ
เอาเรียกว่าลงซื้อก็สองร้อยกว่าแล้วอ่ะแล้วออนไลน์ออนไลน์เรา
ตอนนี้ยัง ใช่
ถูกส่งฟรีต่างหาก
ขาย ออนไลน์เราขายไม่แพงและส่งฟรีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยทุกท่านอาจจะมองว่ายังไงไม่รู้แหละ ตัวหมูบอกแล้วว่าราคาหน้าลงสองร้อยอัพนะ ลงซื้อนะยังไม่ถึงผู้บริโภคเลยนะลงซื้อนะ
เดี๋ยวช่วงต้องราคาสามร้อยขึ้นไป
สามร้อยขึ้นไปหลงตอนนี้นะครับเอ้ยนวลทองจันทร์ตอนนี้นะ
อืม อืม
นวลทองจันทร์ตอนนี้นะไม่รู้แหละ ใครได้ ซี เอฟ คืนนี้นี่มันแน่นอนเพราะราคาที่เราให้เพื่อนสมาชิกเนี่ย
สั่งเลยนะครับคืนนี้เดี๋ยวมีนวลด้วย รับรองว่าโอ้โหความหวานความมันความเหนียวความหนึบเนี่ย
เสด็จเลยนะ
ยกให้เลยเม็ดรีบเม็ดตายดีมาก เนื้อหนามาก
หมอนเหลืองหน่อยนะหมอนเหลืองหน่อยนะ
อืม ไม่ไหวแหละ
ไหวไหม
ตัวนวลก็มันหวานเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวผมกินหมอนหน่อย
หมอนว่าหวานแล้วเจอนวลหวานฝ่าไปอีก
อ่านี่ดูหมอนนี่หมอนก็ขายอยู่ขายอยู่
นี่เข้มข้นเหลือเกินนั่นนะไงนี่ดุดันเลย
อ่ามันเข้มกว่าอยู่แล้วไง
อืม
นวลมันนวลมันเข้มกว่าหมอนอยู่แล้ว อ่ะกินให้ดู
อาจเจมต้มเคี่ยวละหมอนะ
อื
อร่อยจริงนะ
ม ไม่รู้ว่าหมอนก็อร่อยอ่ะ
มันก็เกินคำบรรยายอ่ะ
อืม อืออันนี้เหลืออะไรเจริญลับแลหนึบหนับหนึบหนับ
หมูแดงเหนียวเหนียวมาก ของหวานความหวานนิ่มนวลมากหวานกำลังดีไม่หวานจืดแต่ไม่หวานไม่หวานจืดชาดไม่หวานเกินไปหวานอร่อยมาก
อยากให้พี่มากิน อืม อ่า หนึบหนับเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
อืม ถ้าเหนียว ถ้าเรื่องความเหนียวยกให้เขาเลย
อืม
หาตัวจับยากเหนียวเหนียวอืม
หาตัวจับยากนะ เดี๋ยวเราให้แอดมินเรากิน
อืม
ลูกหมูมาใกล้ๆผมหน่อยครับ
อ่ะ
อ่ะว่ามาเลยครับ
อ้าวคืนนี้นะครับเนี่ยวันนี้นะเย็นนี้เรารีวิว สี่สามสี่ห้าสายพันธุ์เนี่ยโอ้โห
ครับ
นั่นนวลมาทีหลังสุดแล้วโอ้ยมันตัดไปหมดเลยมัน มันโดดเด่นไปหมดเลยนวลวันนี้
อ่า
อร่อยมากนวลอร่อยมาก
ครับต้นพันธุ์
มันก็อร่อยทุกตัวนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะเนี่ยตัวนี้เขาก็อร่อยแต่เนี่ยเป็นทุเรียนหล่นนะหล่นก็ยังเนื้อแห้งรสชาติดีมากเพชรนภาแล้วหวานจัดด้วย
ทุกตัวอร่อยหมดทุกตัวอร่อยหมด เพชรนภานะ หวานจัด
หวานไม่แพ้นวล
ถ้าพูดถึงเพชรนภาจากเท
ความเข้มข้นเขาเนี่ยความไม่ข้นนวลกันเนี่ยก็จะพอๆกัน
อ่ากับเพชรนภานะพอๆกัน
อืมใช่
ตอนตอนนี้ต้นพันธุ์ผมมีขายทุกตัวยกเว้นเจริญลับแล
อืม อ่าแต่เริ่มแรกเราไม่มีนะ
อืม
อันนี้ทาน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 ดีมาก
อันนี้มากเหนียวดึมหนับ
ได้ความเหนียวความแห้งความหนึบเนื้อบางเม็ดลีบ
ครับผม
แล้วก็จานสามนี่มันต้องพูดถึงนะ มีเนื้อฟินติดเม็ดหน่อยให้ให้มีแล้วได้ เราได้รู้รสชาติกรุบกรุบนิดนิดโอ้โหจะอร่อยไม่มีคืนมีขมมีแฉะเลยมันจะติ้นเนื้อแห้งมาก
อ่า แล้วหมอนะ
โอ้ยหมอนไม่ต้องไม่ต้องบรรยายดูไส้นะครับแห้งผึ่งเลยเนี่ย
<laughs>
นี่สามเราตัดมาชุดนี้มาคืนนี้คืนนี้ปีคืนนี้ละ
อ่า
สุกบ่อยแล้วอันนี้ส่งไปถึงลูกค้าก็คงจะได้ทานกันหลายหลายเจ้าแล้ว
อ่า
เพราะอยู่กับเราก็สุกแล้วอะ
ครับผม
อร่อยมากครับ
ก็ ไม่ว่าจะเป็น เพชรนภาเพชรนภา นวลทองจันทร์
อืม
จันทบุรีสามหมอนทอง
อืม
เรามีต้นพันธุ์ยกเว้นเจริญลับแลที่คุณจะต้องไปทานกับสวนคาถาเท่านั้น
ที่ที่ ไม่ พันก็ไม่มีเลยเขาไม่ทำพันจำหน่ายเลย
ไม่มีอ่าไม่มีการขยายออกมากินที่นี่เท่านั้น
ใช่
อ่าเรามีอีกสองลูกนะ
อืม
ใครจะเอาให้ ซี เอฟ
เพชรนภายังเหลืออีกสองลูกใครจะ ซี เอฟ ได้เลยครับ นี่ให้ดูหมูแกะให้ดูอีกทีหนึ่งเพชรนภา เผื่อใครอยากจะ ซี เอฟ ยังเหลืออยู่สองลูกใช่ไหม
อืม
ลองดูซิว่าใครอยากจะได้ผมบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังทานเพชรนภาจากต้นแม่ original ลูกนี้ไซส์นี้ประมาณไซส์ปีนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รสชาติกันจริงๆมันใหญ่กว่านี้นะ
เปิดบ้านจริงๆครับ
เปลือกบางด้วยอ่ะเดี๋ยวพาดูอีกทีกับเพชรนภาตอนนี้ยังเหลืออีกสองลูกใครสนใจต้องรีบแล้วล่ะ แล้วคุณจะได้บอกโอ้โหรสชาติมันสีมันดูดิสีดิโอ้โหดูดิ
นี่ทุเรียนร่นหล่นนะครับไม่ใช่ทุเรียนตัดนะแต่ทุเรียนตัดมันจะแห้งมาก
อืมนี่นี่ขนาดขนาดหล่นยังขนาดนี้นะ
เป็นเนื้อสุดยอด เอาไปเลยยกให้เลยพ่อแมวแล้วหวานไป
เดี๋ยวเอาหน่อยนึงครับที่เหลือไปแบ่งให้เด็กเอาอ่าหัวเม็ดหนึ่งนี่เพชรนภา
มันหวานมันหวานจัด
ดูดูดูหวานเข้มข้น
หวานนักไม่ไหว จริง
อืมหวานข้นๆอ่ะ
อืม
หวานข้นๆอ่ะแบบ หวานแบบเข้มๆข้นๆ
นี่ ทุเรียนหล่นนะเนี่ยเนื้อยังโอ้โห ธรรมดาทุเรียนหล่นมันสายพันธุ์จะขมปีนะเอ๊ะนี่นี่มีความขมมาทำอะไรอ่ะ
อืม อืม
อร่อยมาก
ข้นด้วย
อืม
ข้นเข้ม อืม
อร่อยแล้วมากแล้วทานมากแล้ว
อืมเม็ดรีบก็มี นี่ครับเม็ดรีบเม็ดรีบมี
ก็มีเม็ดเล็กเม็ดโตอ่ะแล้วแต่
อืม แล้วแต่ว่าจะจบตัดภูไหนแหละ
อืม
แล้วหมูนั่งนิดนึง <laughs> นั่งมองกล้องหน่อย อ่ะ บอกสรุปนิดนึงครับ
ครับ สามสี่สี่ห้าสายพันธุ์นี่อร่อยทุกตัวนะครับสนใจมาสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเราก็มีจำหน่ายนะคืนนี้เดี๋ยวคอยนะหมายถึงค่ำๆนิดนึงก็จะจำหน่ายลูก
อืม จะเริ่มไลฟ์แล้ว
หมอนเยอะมากครับหมอนนี่เกือบสองตันนะ
อ่า
อ่ารับรองว่ามีมีจำหน่ายทั่วถึงกันทุกๆคนเลยครับสั่งทานได้เลย
ครับผม
รับรองว่าอร่อยทุกตัวอร่อยมากเพราะเราตัดเปอร์เซ็นต์ถึงมากเราไม่ได้ตัดว่าโนเนมหรือว่าพอกินได้เราตัดเอาเข้มข้นฮะ
ครับผม อ่ะ
ขอบคุณครับติดตามคืนนี้ครับสนใจ อยากได้สายพันธุ์ไหนไปปลูกติดต่อมาหาลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้เลยครับมีอยู่สามเบอร์ที่เราจะบอกต่อไปนี้นะครับเบอร์แรก ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้านะครับเบอร์ที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับเบอร์ที่สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าติดต่อมาได้ครับสามเบอร์นี้ครับ
เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวครับ สวนเปิดทุกวันมาได้เลยครับลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สุดทุกตัวจริงๆเลยวันนี้
สุด